คือแซ่บค่ะ ตำบักหุ่งไหมพี่น้อง ส้มตำปลากรอบ ปลากรอบสมุนไพร แซ่บๆ สำหรับปลากรอบตัวนี้นะคะ เอามากินกับส้มตำก็ได้หรือจะไปกินเป็นกับแกล้มก็ได้ แซ่บ นี่ค่ะ ปลากรอบสมุนไพรไอซ์สั่งมาจาก TikTok แต่สำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะปักตะกร้าไว้ให้เลยนะคะ อร่อยจริงทุกคน มันจะมีสมุนไพรด้วย ใบมะกรูด มีถั่วด้วยค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งมากินกับส้มตำยิ่งอร่อยนะไอ้ว่า ครับ ปลากรอบตัวนี้เอาไปยำใส่มะม่วงก็อร่อยนะทุกคน ใส่มะม่วงใส่หอมแขก น้ำยำแบบแซ่บๆ ลองทำดู ผักเยอะ สตอ กินกับส้มตำแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งสตอ สตอเม็ดใหญ่ๆเลย ผักหลายๆมื้อเนี่ยสายบัวก็มี <laughs> สายบัวลอกเกอร์ เนี่ย มะระก็อ่อนดีดิ ตำบักหุ่งคุยบ่ขึ้น <laughs> ได้ใส่ซ้อนตักเอา อันนี้ยอดผักโต้เหมียว คุย ปลากรอบกรอบกรอบ สมชื่อว่าปลากรอบ ตำบักหุ่งกับแบบ น้ำปลาร้านัว ซดเอาคักๆก่อน มะเขือเทศญี่ปุ่นแหมแซ่บๆ ต้องใส่มือต้องใส่ซ้อนมัน ไปกดสั่งมากินเลยทุกคนค่ะ ปลากรอบ ตำบักหุ่ง เป็นอะไรที่กินไม่เบื่อ สำหรับไอได้กินในทุกมื้อ ทุกคนถึงจะเห็นแบบว่า คลิปส้มตำเกือบทุกวัน เพราะว่ามักกิน มักกินปลาร้ามักกินผักไหมพี่น้อง นี่นี่แก ในแข็ง สดเอา ในปลากรอบเขาสิมีพริกแบบนี้พร้อมเด้อ พริกทอด จะบอกได้เลยว่า ถืกบักพริกอันนี้นะ คำเดียวแบบรู้เรื่องเลย ตาซืนหมอกกอกค่ะ ซดเอาบักสะตอคักๆก่อน คำใหญ่ๆ <laughs> เอาละอิ่ม อย่าลืมนะคะ ปลากรอบสมุนไพร ไปกดสั่งมากิน แซ่บอีหลี สำหรับคลิปนี้กะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย